สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 218 นะครับผมพบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็ จะนำพระสมเด็จนะครับ เป็นพระกรุบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระสมเด็จ พระกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็เอามาแบ่งปันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็ สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับผม ก็ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าหากพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ แอดไลน์มาเลยนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ ไอ้ ใต้คลิปนะครับ เพราะว่ามันจะติดต่อสื่อสารกันยากนะครับ ผม เข้าไปตอบท่านก็บางทีท่านก็ไม่ได้มาอ่านนะครับ ก็ทางที่ดี แอดไลน์หรือโทรมาก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ มาเรามาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับเป็นพระกรุบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับ เป็นกรุใหม่นะครับ เป็นกรุใหม่ บางคนก็จะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะกรุใหม่ทำไม ไม่มีปั๊มตายางนะครับ ก็ต้องบอกว่าพระบางขุนพรหมนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุเก่าหรือกรุใหม่นะครับ เขามีการนะครับ แอบเปิดกรุหรือว่าแอบ ไม่ใช่เปิดกรุนะครับ คือ มีการนำออกนะครับนำออกมา ก่อนทางวัดจะเปิดกรุอีกนะครับ มันก็เลยจะมี พระในส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้ปั๊มตายางนะครับ ส่วนพระที่ทางวัดเขาเปิดกรุนะครับเขาก็จะมีปั๊มตายางนะครับพี่นะ มาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ขี้กรุนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็น คราบกุน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ คราบกุน้ำตาลไม่ไหม้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม คือการอยู่ของเขานี่คือธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ แต่เจ้าของเขา ไม่ได้เอาคราบกรุอะไรออกนะครับก็จะมีนี่ครับคราบฝ้าๆขาวๆขึ้นนะครับ นะครับคราบขี้กรุนะครับนี่เห็นไหม เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ตรงไหนเกาะกันเยอะก็จะเป็นก้อนเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะครับนี่เกาะแน่นๆเลยนะครับ ถ้าเราแคะออกนี่ก็ผมว่านะ เนื้อน่าจะหลุดออกมาด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ สีกรุนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า อะไรนะครับ คราบดินขี้เป็ดนะครับ ดินขี้เป็ดนะครับ บางคนเขาเรียกนะ อันนี้ก็ผม แล้วแต่คนจะเรียกนะครับนี่ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหม กรุใหม่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุบางขุนพรหมนะครับ นี่พี่ๆดูนะครับนี่เห็นไหม ดูเนื้อหาเขานะครับนี่มีนะครับมีมวลสารนะครับมีมวลสาร เป็นไตๆเป็นก้อนๆข้างในนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูเส้นซุ้มนะครับนี่ มันเหมือนกันกับวัดระฆังเลยนะครับแต่ว่าพระเนี่ยเขาลงกรุบางขุนพรหมนะครับ พี่ๆเห็นไหมเห็นดูเนื้อนะครับ ซูมดูเนื้อนะครับพี่เนี่ยดูคราบนะครับเนี่ย คราบ ฝ้าๆขาวๆนะครับเนี่ย นี่พระที่เขาผ่านการใช้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ พี่ดูคราบกรุนะครับนี่ดินขี้เป็ดนะครับเขาเรียกดินขี้เป็ด คราบกรุนี่แหละครับ เกิดการ ทับถมมานานนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง ก็จะมีคราบกรุนะครับอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นอะไรนะครับ หรืออาจจะเป็นที่แบบว่าเขาใส่กรอบก็ได้นะครับ ใส่กรอบนะครับแล้วก็ กรอบอาจจะไปกัดไปกินเนื้อข้าง ทำให้เป็นร่องลงไปนะครับอาจจะกดก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็ บอกไม่ถูกนะเพราะว่าผมได้มาอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับด้านข้างพี่เห็นไหม คราบกรุน้ำตาลไม่ไหม้นะ นี่ครับ คราบกรุน้ำตาลไม่ไหม้นะครับนี่ครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆผมเปิดไว้ที่ 10,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 10,000 บาทนะ เปิดไว้ที่ 10,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ โทรมาพูดคุยนะครับโทรมาพูดคุยก่อนก็ได้นะครับ มีราคาในใจนะครับโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดกำลัง มองหาอยู่นะครับอยากจะมีไว้บูชานะครับ นะครับ ผมมาเลยนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับเนี่ยดูพิมพ์ทรงเขานะพี่ พิมพ์ทรงเนี่ยคล้ายๆวัดระฆังเลยนะ เห็นไหม องค์ล่ำใหญ่นะครับนี่ฐาน ต่างกันที่มีคราบกรุนะครับเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อนะครับเนี่ยเนื้อเป็นไตๆก้อนๆเห็นไหมพี่เห็นไหม เนี่ยเป็นไตๆข้างในนะครับเนี่ย มีรอยยุบด้วยนะพี่เนี่ยเห็นไหมรอยหลุดร่อนของมวลสารนะครับเนี่ย ผมลงกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะพี่ๆ FC ครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม โอ้โหนี่เหมือนพี่ๆได้ส่องเองเลยนะ องค์นี้ผมเปิดที่ 10,000 บาทนะพี่นะผมเอา 10,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับพี่นะครับเนี่ย ดูนะครับผมไล่ให้ดูนะเส้นซุ้มนะครับค่อยๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับไม่รีบนะครับไม่รีบนะครับ นะครับ ส่วนท่านใดนะครับจะ สนใจนะครับ อยากจะได้ไว้บูชาพี่เห็นไหมเนี่ยเนื้อเป็นก้อนๆนะครับ เห็นไหม องค์นี้ต้องบอกว่าเนื้อนี่สุดจัดเลยนะครับเนื้อยังกับวัดระฆังเลยนะพี่นะ เนี่ยดูคราบกรุนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ นะครับ บางองค์นี่ก็จะเต็มทั้งองค์ก็มีนะพี่นะครับกรุบางองค์ก็จะมีบางจุดบางส่วนนะครับนี่เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับกรุนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เห็นไหมพี่คราบกรุน้ำตาลไม่ไหม้นะพี่เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับนี่คราบกรุนะครับน้ำตาลไม่ไหม้นะ นี่ ดูอันนี้เป็นรูปข้าวหลามตัดน่าจะเป็น สันนิษฐานนะผมสันนิษฐานน่าจะเป็นเพราะ อาจจะทำกรอบมาแล้วมันกัดกินเนื้อนะครับเนี่ย ดูด้านข้างนะครับพี่ๆนะด้านข้างเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยด้านข้างเหมือนพี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะครับเนี่ยเอาด้านบนนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะ นี่ครับพี่ๆเห็นไหม โอ้โหนี่สุดจัดเลยนะพี่นะใครได้ไปถือว่าคุ้มครับ กับราคานี้นะพี่นะบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆ ผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับพี่เปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับผม นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ